สวัสดีครับ ผมนบนะครับจาก MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์นะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้ารถ MG สี่ รุ่น DL นะครับหรือ DL Long Range นั่นเองนะครับคันนี้วิ่งไกล ห้าร้อยสี่สิบ กิโลนะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทโปรโมชั่นนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับหรือแต่งสวยๆรอบคันแบบนี้ หรือใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับตัวรถคันนี้นะครับได้ตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของตัวฝากระโปรงครับ wrap เป็นตัว Kevlar นะครับแล้วก็ในเรื่องของคิ้วนะครับด้านหน้านะครับก็จะทำเป็นสีแดงกระจกด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ทำสีอบสีนะครับเป็นสีแดงเช่นเดียวกันและเพิ่มเติมในส่วนของด้านหน้าก็คือคิ้วนะครับที่ตัว คิ้วที่ตัวบูมแมลงนะครับก็จะมีขีดสีดำนะครับเพิ่มอีกสองขีดนะครับส่วนด้านหน้า ก็จะเป็นในเรื่องของตัวสเกิร์ตนะครับของ S Sporty นะครับสวยๆหล่อๆเท่ๆแบบเดี๋ยวผมพาไปชมครับว่าหล่อขนาดไหนไปชมกันครับเรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะครับตัวด้านหน้านะครับตกแต่งเพิ่มเติมเยอะมากนะครับคันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ตัวฝากระโปรงนะครับตัวฝากระโปรงตัวนี้นะครับ ติดสติ๊กเกอร์นะครับแบบพรีเมียมนะครับเป็นลาย Kevlar แบบนี้เลยสวยๆหล่อๆเท่ๆนะครับแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจทักเข้ามาสอบถามได้นะครับจะติดตั้งเพิ่มเติมนะครับหรือตกแต่งแบบไหนนะครับเราพร้อมทำให้หมดเลยนะครับตัวโลโก้นะครับเป็นสีดำนะครับอันนี้เป็นตัวทำสีนะครับเอาไปอบสีนะครับโลโก้ใหม่ของเดิมจะเป็นสีโครเมียมนะครับ และก็ตัวคิ้วด้านข้างนะครับคิ้วด้านข้างเนี่ยปกติเป็นสีดำ piano black นะครับอันนี้ทำเป็นสีแดงอ่ะทำเป็นสีแดงนะครับตัวนี้จะออกเป็นสีแดงเลือดนกนะครับตัวนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับเข้ากับตัวรถได้ดีเลยนะครับแล้วก็ตัวคิ้วด้านข้างนะครับสีดำอ่าเพิ่มเติมมาเลยนะครับ ลงตัวจริงๆนะครับกับชุดแต่งชุดนี้นะครับพร้อมกับชุดแต่ง S Sporty ที่เขาเป็นขาวตัดดำด้านและก็มีสี แดงนะครับ แล้วก็มีสีแดงนะครับตัดลวดลายด้วยนะครับกระจังหน้านะครับเป็นแบบ Adaptive Grille ด้วยนะครับตัวนี้ ในส่วนของด้านข้างนะครับด้านข้างตัวนี้นะครับสเกิร์ตด้านข้างก็เป็นสีขาวตัดด้วยสีแดงแล้วก็เป็นสีดำด้านนะครับมีขีดด้านหลังนะครับเป็นสีขาวเพื่อให้รถดูมีความ สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับสติกเกอร์ของเขานะครับของ S Sporty นะครับตัวนี้ ทำดีไซน์ออกมาได้เข้ากับตัวรถมากๆนะครับโดยเฉพาะสีขาวนะครับอ่าเพิ่มเติมในเรื่องของตัวกระจกด้านข้าง ที่เป็นสีแดงเลือดนกตัวนี้นะครับสวยงามมากๆอันนี้ทำสีนะเน้นย้ำนะครับของเราเอาไปทำสีนะครับไม่ได้เป็นครอบนะครับแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของ wrap นะครับเสา A ถึงเสา B นะครับตัวนี้ wrap ยาวไปถึงด้านหลังนะครับ ส่วนตัวหลังหลังคาเป็นสีดำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ทำนะนะครับเป็นสีดำมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เพราะรุ่นนี้จะเป็นตัว MG สี่ รุ่น DL นะครับ รุ่น Long Range นะครับ มันก็จะมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นสปอยเลอร์แบบ Twin Aero Wing นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ในเรื่องของตัวไฟท้ายเป็นแบบ Position Light อ่า ไฟท้ายแบบ Position Light เนี่ยเป็นแบบไฟยาวซ้ายจรดขวานะครับ สว่างแบบนี้เลยมีลวดลายด้านบนอ่านะครับ ตัวนี้มีไฟเบรกตรงที่ สาม กล้องมองหลังเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สี่ จุดนะครับ แล้วสเกิร์ตหลังนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัดด้วยสีขาวนะครับ แล้วก็ diffuser เป็นสีแดงนะครับ หล่อๆเท่ๆแบบนี้ให้เห็นกันแบบนี้เลยนะครับ ว่าหล่อขนาดไหนจากด้านหลังและก็ด้านหน้านะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัว MG สี่ รุ่น DL Long Range นะครับ วิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โปรโมชั่นครับ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือแต่งรอบคันสวยๆแบบนี้นะครับ หรืออยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้า ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สี่สิบแปด งวดนะครับทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ